โอ้ประวัติของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประวัติมหาปูชนียาจารย์เนี่ย ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและคุณยายอาจารย์นี่ เป็นสิ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้และน่าทำตาม เราฟังแล้วจะมีกำลังใจอยากทำสมาธิให้ก้าวหน้านี่นะจ๊ะ เช่นพระเดชคุณหลวงปู่นี่ ตัดสินใจบวชตลอดชีวิตเมื่ออายุ19 ปี บวชแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ทำสมาธิปฏิบัติธรรมเรื่อยมา ไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว จนกระทั่งพรรษาที่เท่าไหร่นะจ๊ะ12 กลางพรรษา ก็ตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวเลย ว่าธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุ ขอให้เราได้บรรลุธรรมนั้นถ้าไม่บรรลุธรรมนั้นจะไม่ลุกจากที่ คือยอมสละชีวิตเลย นี่จะเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากนี่นะจ๊ะ เพราะนั้นนี่ถ้าพระอาจารย์เล่าเรื่องนี้ก็จะทำให้ทุกคน อยากนั่งสมาธิเหมือนครูผู้ใหญ่เข้าวัดใหม่ๆก็ฟังอย่างนี้จ้ะ ชอบมากเลย มีกำลังใจอยากทำสมาธิก้าวหน้าเพื่อจะได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติขั้นสูง ขึ้นไปเรื่อยๆนี่จ้ะ และฝากกราบขอบคุณหลวงพ่อที่ทำมีการเรียนสมาธิไปทั่วโลกเลยครับ โอ้ก็ต้องกลับไปทำต่อนะจ๊ะ มีสิ่งที่น่าศึกษาเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย ถ้าจิตเราบริสุทธิ์ขึ้นสะอาดขึ้น สูงส่งเลยจ้ะ จนกระทั่งความสว่างเกิดขึ้นภายใน ไม่ช้าเราจะเห็นภาพ ในกลางแสงสว่างนั้น จะเป็นดวงใสๆเหมือนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวนี่นะจ๊ะ ตรงนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญทีเดียว ที่จะกล้าก้าวเข้าไปสู่การเรียนรู้ภายใน นี่จ้ะพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ หยุดนิ่งอย่างนี้ คืนหนึ่ง พอถูกส่วนก็วุดเข้าไปสู่ภายใน แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วก็ดวงใสๆเกิดขึ้น แล้วท่านก็นิ่งต่อไปอีกเรื่อยๆจนกระทั่งท่านเห็น ชีวิตภายในนะจ๊ะเห็นกายภายในเนี่ย ผุดผ่านออกมาเป็นทีละทีละกายทีละกายทีละกาย จนกระทั่งเข้าถึง กายองค์พระ ธรรมกายนี่จ้ะ นี่ท่านมีความสุขมากมีความบริสุทธิ์มาก ได้เห็นหนทาง ในที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุแล้วนี่นะจ๊ะ ได้บรรลุธรรมตามนั้น นี่จ้ะเบื้องต้นก็เห็นองค์พระธรรมกายนี่ใครแปลนะจ๊ะเนี่ย ใครแปลให้ฟัง อ๋อคนแปลอยู่ตรงนั้นเหรอ อ๋อจ้ะ มีสิ่งที่ น่าเรียนรู้อีกเยอะนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเราเอง คือตัวเราเองยังมีความลับสำหรับตัวเรานะ แต่ว่าเราไม่ควรจากโลกนี้ไปโดยที่ มีความลับของตัวเราติดตัวเราไปนะ เราจะต้อง ให้ พ้นจากภาวะนี้นะ ให้เราได้แจ่มแจ้งเข้าใจเรื่องราว ของชีวิตตัวเราเองว่า ก่อนมาเกิดมาจากไหน มาทำไม ตายแล้วไปไหนอะไรคือเป้าหมายของชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นี่เนาะ เรามีชีวิตเฉพาะชาตินี้เพียงชาติเดียว หรือว่าก่อนนี้หน้านี้ก็มีอีก ซึ่งเราก็เคยได้ยินได้ฟังเนาะ ว่าคนนั้นได้เห็นคนนี้ได้เห็นเนี่ยแต่ไม่ใช่เราเนี่ย ที่สำคัญคือเราต้องหายสงสัยด้วยตัวของเราเอง และเราสามารถหายสงสัยด้วยตัวของเราเองได้ ถ้าหากเราฝึก ไปเรื่อยๆทุกวันอย่างสม่ำเสมอ นี่นะจ๊ะ อย่างถูกหลักวิชาคือสบายๆ ให้ใจหยุดนิ่งนุ่มอย่างเบาๆสบายๆเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ ก็จะเปิดเผยความลับในตัวของเรานะจ๊ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ นี่จ้ะ คือการที่เราสมหวังในชีวิตที่ได้เกิดมาในชาตินี้นี่นะจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้ตรงนี้แต่ยังไม่สมหวังหนอ แล้วก็ยังมีภพภูมิอะไรต่างๆที่น่าศึกษาเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย อย่างคุณยายอาจารย์ของเราเข้าวัดนี่เพราะว่าท่านอยากจะไปหา บิดาของท่านที่ละจากโลกไปแล้วเนาะ ว่า ไปอยู่ที่ตรงไหน นี่จ้ะอยากจะไปกราบขอขมา ที่เคยล่วงเกินอะไรเพราะตอน ที่ท่านจะเสียชีวิตนั้น คุณยายอาจารย์เราไม่อยู่ ยังอยู่กลางนาอยู่เนี่ย แต่ลูกๆของ คุณพ่อของท่านอยู่หมดครบหมดทุกคน ได้ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติคือ ขอขมาลาโทษในสิ่งที่พลาดพลั้งล่วงเกินผู้ให้กำเนิดนี่นะจ๊ะ เหลือแต่คุณยายท่านเดียวที่ไม่ได้อยู่ณช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ค้างคาใจคุณยายมาก แปลทันไหมจ๊ะ ทันเจ้าค่ะนี่นะ ค้างคาใจคุณยายมาก เพราะความค้างคาใจนี่แหละ ท่านถึงจึงมุ่งมั่นตั้งใจ ว่าเราจะต้องไปหาบิดาให้ได้ ไปหาพ่อของท่านได้ เพื่อไปกราบขอขมาที่เคยพลาดพลั้งล่วงเกินซึ่งอาจจะมีโดยไม่ได้เจตนา สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าได้ขอขมาแล้วมันก็จะแล้วใจ
ครับ
เห็นไหมจ๊ะคุณยายอาจารย์ก็ได้หัวใจยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่
จ้าตอนนั้นอายุท่านก็20กว่าๆเท่านั้นแหละ นี่ท่านคิดอย่างนี้เรื่อยๆเลยจะต้องไปหาให้ได้ไม่ว่า บิดาท่านจะอยู่ที่ตรงไหน จะต้องไปหาให้ได้เพื่อขอขมา นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณยายอาจารย์ของเราผู้สร้างวัดพระธรรมกายนี่นะจ๊ะ เป็นครูบาอาจารย์ครูไม่ใหญ่เป็นครูไม่เล็ก และทุกๆคนนี่แหละจ้ะ แปลทันไหมจ๊ะ และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนั้นจ้ะท่านก็เลยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งเนาะ ตอนอายุ29 ปี ทั้งๆที่ท่านอยู่ใน ฐานะที่ในละแวกนั้นก็ถือว่า อยู่ในตระกูลที่สมบูรณ์พูนสุขนี่นะจ๊ะ หมายความว่าพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องไปพึ่งใคร แต่ท่านทิ้งทุกอย่างเลยทรัพย์สินเงินทองที่ดินอะไรทุกอย่าง ออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอนเลย คล้ายๆลูกพระกองพันพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญนี่นะ เหมือนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูอยู่ครับ
ดูที่ไหนอ่ะ
ที่โลตัสแลนด์ครับ
อ้าวเขาเลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วครับ
อ๋อเลิกแล้วนะไม่ใช่พูดด้วยความคิดถึงนะ <laughs> ถึงไหนแล้ว
โลตัส
คุณยายนะ ถึงไหนนะจ๊ะ
ออกจากเรือนนกจากคอน
จ้า
เลย
เอาไปยอมตนไปเป็นคน ผู้จัดการบ้านนะ คนดูแลบ้านคนรับใช้ ของข้าบดีที่ เป็นกองเสบียงของวัดปากน้ำภาษีเจริญเพราะได้ยินกิตติศัพท์ท่านว่า ท่านผู้นี้ เป็นกำลังสำคัญในด้านกองเสบียงของวัดปากน้ำ ถ้าเราไปอยู่ตรงนี้นี่โอกาสเราจะไปศึกษาธรรมะก็จะมีอยู่ ก็ไปเลยนี่จ้ะ แล้วก็ไปทำทุกอย่างให้ดีกว่าดีที่สุด ในฐานะผู้จัดการบ้านนี่เนาะ จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของเจ้าของบ้าน นี่นะเศรษฐินีท่านนั้นนะ ให้ดูแลโอ้นี่ ห้องเก็บสมบัติ ซึ่งแม้แต่ลูกท่านนั้นยังไม่ให้กุญแจดูแล แต่ว่า กลับไว้วางใจคุณยายมากกว่าเนอะ แล้วณตรงนี้จะเป็นจุด เริ่มต้นที่ท่านได้เจอ คุณยายทองสุขเนาะ ที่มาสอนธรรมะ ในเพศของคฤหัสถ์ยังไม่ได้บวชเนาะ
ครับ
ที่บ้านเนี่ยของ คุณนายท่านนี้นะ
ครับ
และด้วยความดีของคุณยายอาจารย์ของเราที่ ดูแลบ้านอย่างดีเนี่ยของท่านเศรษฐินีนี้เนี่ยกระทั่งได้รับอนุญาตให้ไปนั่งด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่งนี่บนดาดฟ้า ท่านก็ทำใจนิ่งๆอย่างนี้นะจ๊ะ หลังจากพยายามทำอย่างนี้มาตลอด คือรีบทำงานหยาบ ให้เสร็จ แล้วก็หาโอกาสให้ตัวเองมานั่งสมาธิในห้องพระ แต่นั่งนิดเดียวก็ต้องรีบออกไปทำงาน สั่งสมสมาธิอย่างนี้ทุกวันกระทั่งถึงวันหนึ่ง นี่ตอนกลางคืนเนาะ บนดาดฟ้า ใจท่านหยุดกึกภายในเลย ความสุขก็พลั่งพลูออกมา ความบริสุทธิ์ของดวงจิตก็พลั่งพลูออกมา ความสว่างเกิดขึ้นแล้วท่านเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังว่า ท่านเห็นดวงใสๆกลางความสว่าง เห็นดวงใสๆแต่ไม่ใหญ่มากนัก ก็เล่าให้คุณยายทองสุขฟัง คุณยายทองสุขก็บอกให้รักษาดวงนี้ต่อไป ท่านก็ทำจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง วันดีเดย์นี่เนาะ
ครับ
ท่านก็วูด เข้าไปถึงพระธรรมกายในตัว
สาธุ
นี่ท่านก็กราบเรียนให้คุณยายทองสุขได้รับทราบ ว่าเห็นพระแล้ว คุณยายทองสุขท่านก็บอกให้ทำให้มั่นคง ท่านก็ทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ย วันแห่งความสมปรารถนาของท่าน คือ องค์พระที่ท่านเห็นในวันแรกๆนั้น บัดนี้มั่นคงแล้ว คือหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินหกกระเมนตีลังกาแต่ท่านไม่ได้หกกระเมนตีลังกานะจ๊ะอุปมาให้ฟัง
ครับ
ก็ยังอยู่ จะเคลื่อนไหวกายทำภารกิจอะไร ก็ยังอยู่นี่นะจ๊ะ อยู่ตลอดเวลาทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน เห็นตลอดแจ่ม มีความสุขมีความรู้สึกมาก จนกระทั่งความปรารถนาดั้งเดิมที่ออกจากบ้าน อยากจะไปตามหาบิดาที่ละจากโลกนี้ไปแล้วก็บังเกิดขึ้น ก็เลย เรียนให้คุณยายทองสุขทราบ พี่ ตอนนี้ฉันเห็นองค์พระมั่นคงแล้ว มีความสุขมาก ฉันอยากจะไปหาพ่อ ว่าพ่อ ตายแล้วไปไหน อยากไปหานี่เนาะ พอคุณยายทางเราได้เห็นองค์พระ จนคล่องจนชำนาญแล้วก็ไปกราบเรียน ยายทองสุขผู้สอนนะจ๊ะ ท่านก็สอนต่อไปอีก แล้วก็บอกว่าอยากไปหาพ่อ ไม่ทราบท่านอยู่ตรงไหนล่ะแต่ว่าอยากจะไปหา คุณยายทองสุขก็ได้ แล้วก็สอนวิชาต่ออีกหน่อยเนาะ คือวิชาที่ จะไปหาพ่อ ในปรโลก คือท่านอยู่ที่ตรงไหนไม่สำคัญน่ะ สำคัญว่า สามารถไปถึงท่านได้ ไปพูดคุยได้ ไปจับมือถือแขนได้ อย่างนี้ดีไหม
ดี
คือไม่อยากเป็นภาพอย่างที่เห็นอะไรต่างๆนะแต่คว้าไม่ได้ ไม่ใช่นะ จะต้องไปถึงตัวจริงแล้วก็ จับมือถือแขนกันได้ พูดคุยก็รู้เรื่องได้อย่างนี้ดีไหม
ดี
นี่จะความรู้เบื้องต้น นะ ที่ คุณยายของเรานี่ได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็เป็นวันแห่งความสมปรารถนาของท่านเลย นะคืนนั้นนะแต่ครูไม่ใหญ่จำไม่ได้มันวัน เวลาอะไรอย่างไร แต่ตอนกลางคืน แล้วท่านก็ไปเลย หลังจากเรียนวิชาเพิ่มแล้วนะ คือวิชาที่จะไปหา พ่อ ที่ละโลกไปแล้วไม่ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ซึ่ง กายหยาบท่านไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ที่สำคัญคือองค์พระในตัวท่านรู้นะ
โอ้
อยู่ตรงไหนเนี่ยมันดีอย่างเงี้ย
ครับ
หลังจาก ปรับสภาวะให้ละเอียดนี่เนาะ เรียบร้อยนี่ องค์พระพาไปเลยเนี่ย คำว่าพาไปเลยเนี่ยไม่ได้จูงมือนะ คือคุณยายท่านก็อยู่ในกลางองค์พระ แล้วก็ไปด้วยกันเลย
โอ้
แล้วก็วุดถึงเลย
โอ้
วุดถึงเลยโอ้โห นึกว่าจะไปดีเนาะ
ครับ
เห็นพ่อไปตกนรกนะ โอ้เหลือเชื่อนะครั้งแรกไฟนรกได้
ครับ
นี่นะไม่ได้ไปอยู่นะ
ครับ
ไปดูไปช่วย ลงไปก็ไฟนรกดับ
โอ้
เพราะไฟนรกนี่ดับยากนะ
ครับ
จะไม่มีวันดับเลยเนี่ย แต่อย่างนั้นตลอดติดตลอด แต่ดับด้วยอานุภาพของพระธรรมกาย นี่จ้ะ ดับเลย ก็เห็น สัตว์นรกเนี่ยจ้ะ คือตอนเป็นมนุษย์เนี่ยบางอาจหลายๆนี่นะอาจจะเรียกท่านบ้างคุณบ้างหรืออะไร
ครับ
แต่ไปตรงนั้นเขาเรียกสัตว์นรกเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นอะไรนี่เนาะ
ครับ
ท่านท่านอะไรกันแล้วแต่ ถ้าทำผิดกฎแห่งกรรมแล้วก็ไปตรงนั้นก็เจอคำนี้
ครับ
คือเหมือนกัน เหมือนสัตว์โลกเนี้ยแต่ว่าเป็นอยู่ในมหานรกอยู่ในนรก
ครับ
ไฟนรกก็ดับ ดับโอ้ เห็นชัด แค่นึกนิดเดียวนั่นเอง นี่เนาะ อยากเจอพ่อท่านมาเลย
เออ
แวบมาโอ้ นี่เนาะ คิดดูสิลูก อยากไปหาพ่อ ยอมสละทุกอย่างทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ยอมตนเป็นคนรับใช้ ฝึกปฏิบัติธรรมจนถึงจุดที่ไปหาได้ ก็ปลื้มมาก ทำไมท่านมีความปลื้มพ่อเข้ามาหาเลย เพราะไฟนรกดับ
ครับ
จำได้ ถ้ารู้เหตุผลเลยทำไมพ่อไปตรงนี้เนอะ
ครับ
พ่อไปนรกนี่เพราะว่า ดื่มเหล้าแค่วันละ10 สตางค์
เอ้า
แต่10 สตางค์สมัยก่อนก็เป็นขวด
ครับผม
นี่เนาะ10 ตังค์ยังไปตรงนี้นะ
อ่า
จะไปอยู่ยาวนานทีเดียว
ครับ
ทุกข์ทรมานมากเลยถูกจับกรอกจับกรอกอย่างนี้ ไฟก็เผาลน แล้วผู้ที่ปัจจุบันดื่มเกิน10 ตังค์อ่ะ
อ้าว
จะไปอยู่นานแค่หน่อยเนาะ
โอ้
ถ้าขุม5นี่เท่าไหร่นะ
6,000 ล้านล้านปีมนุษย์
6,000 ล้านปีมนุษย์ คุ้มกับน้ำเมาไหม
ไม่คุ้มเลย
นี่จ้า ไม่น่าเชื่อเลยนะมันจะไปได้ไงเนาะ ก็ได้เมื่อเงินก็ของเรา
อ่า
ถ้วยแก้วก็ของเราเนาะ
ครับ
มือของเราปากของเราเนาะ เราดื่มแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรเสร็จแล้วก็นอนนะ
ครับ
ไม่น่าจะมีผลนะ เนี่ยจะคือสิ่งที่น่าศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งวันนี้จะไม่เล่าหรอก นี่เนาะ ในสุดก็ รู้พอรู้เรื่องราวเสร็จนี่เนาะ ก็อยากช่วย ก็ขับเรียกคุณยายทั้งสุขทั้งเพราะท่านไปด้วยกัน นี่จะไปด้วยกันเลย ว่าอยากช่วยแต่ยังไม่รู้จะช่วยยังไงตอนนี้มาเห็นแล้วมาเจอแล้วในมาพูดมาคุยจับมือถือแขนกันแล้วแต่ยังไม่รู้จะทำยังไง คุณยายทั้งสุขกันแนะวิธี ทำงี้สิวะอ๋อนี่นะ และท่านก็ทำอย่างนั้นนะ
เอา
ซึ่งถ้าหาก ลูก กองพันเนื้อนาบุญนี้อยากจะศึกษาเรียนรู้นะ ก็ทำตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนี่เนาะ แล้วก็ช่วยวุฒิกันไปเลย
เอา
นี่ไปอยู่ที่ที่ควรจะอยู่ ด้วยอานุภาพพระธรรมกาย พาไปสู่สวรรค์ในประเทศโลก แต่ก็ไปเห็นวิมานของพ่อ โอ้หลังก็นิดเดียวก็จึง เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์ วัดก็เข้า
ก็กิน
เหล้าก็กินนี่จ้ะ บุญก็ทำ
กรรมก็สร้าง
กรรมก็สร้างอะไรอย่างนี้จ้ะ หลังเล็กๆแล้ววิมานก็ไม่มอบแมบเหมือนคนอื่นเนาะ นี่จ้ะ พอช่วยมาแล้วนี่ได้จนกระทั่งทุกอย่างลงตัวอย่างดีแล้ว โอ้ เราได้ขอขมากันเรียบร้อยแล้วได้ช่วยท่านมาแล้วเนี่ย เป็นความปลื้มปิติอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้เป็นลูก นี่นะจ๊ะสิ่งที่ค้างคาใจหายไปหมดเลย ตั้งแต่นั้นมาพุทธนั้นมานี่ ภารกิจในการเป็นผู้จัดการบ้านนั้นสิ้นสุดไปแล้ว หมดแล้วเพราะ ตามหาพ่อเจอช่วยได้ นี่เนาะ เราจะไปศึกษาวิชาต่อละเพราะวิชานี่ขนาดเรานี่ มาจากกลางท้องไร่ท้องนาอย่างนี้ได้แปลว่ามันต้อง มีวิชาที่เหนือยิ่งกว่านี้ ที่น่าศึกษาเรียนรู้มากกว่านี้อีกเพราะนั้นตามไปเลยเนาะ จึงได้ไปเจอพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านกำลังรับแขกอยู่เนาะ คำแรก พระเดชคุณหลวงปู่ท่านพูดก่อนประโยคแรก มึงมันมาช้าไป คือถ้าลูกของพันเนื้อนาบุญไปนี่นะ มึงมาช้าไป แน่ๆเลย เอ๊ะหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แต่อันนี้แค่สันนิษฐานวิทยานะ เนี่ยถ้าเจอท่านนะ มาช้าไปนะ ตายเดี๋ยวกลัวจะเบื่อกันเนี่ย โอ้แล้วตั้งแต่นั้นท่านก็ศึกษาเรียนรู้เรื่อยมาเลย สนุกจ้ะ
ฝันในฝันวิทยา